เย้
กลับมาในช่วงนี้ครับถือว่าเป็นชั่วโมงที่2ของสยามเด็กเล่น
ใช่แล้วนะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
และแน่นอนครับ ถูกต้องแล้วนะฮะก็เรียกว่าทุกรสชาตินะครับก็สามารถจะเลือกหาซื้อกันได้เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าดูดปุ๊บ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 ได้วิตามินเข้าร่างกายเลยนะฮะ
ถ้าดูดคุณสองแง่สองงามมาก
อ้าวผมเนี่ยผมดูดแล้วผมก็ต้องเขย่าไง
อ๋อเดี๋ยวมันไม่ลงมา พอหยุดแล้ว
เอาจริงๆแล้วก็
หยุดได้แล้ว
ดูดได้นะ
เห็นเรารับไม่ได้
คุณหัวเราะเกินไปอ่ะคุณทำให้ผมดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้เรื่องนี้
แต่รับรองว่าอร่อยทุกรสแน่นอนแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะกับสาวๆ
ครับผม ถูกต้องแล้วนะฮะเมื่อกี้ได้ดูไปแล้วถามในใจ Good Morning เพลงนี้ผมสารภาพตรงยังไม่เคยดู MV แต่เพลงนี้ผมได้ยินตามวิทยุบ่อยแล้วผมรู้สึกว่า วิธีการร้องสไตล์การร้องเขา มีความเป็น
เอกลักษณ์เหรอ
ของตัวเองมากเลย นะ
ขอบคุณครับ
คุณเป็นคนร้องเสียงสูงอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับ
ก็เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่เวลาพูดเขาไม่ได้ดูแบบว่า
แต่ว่าจะดูดีกว่านี้หน่อยนิดนึง
ผมว่าดูดีกว่านี้เยอะครับดูดีกว่าผมเยอะนะฮะ
ล้อเล่นพี่
โอเคเราให้เชียร์เข้ามา S เว้นวรรค1เชียร์ The Bottom Blues S เว้นวรรค2เชียร์ Good Morning และ S เว้นวรรค3ครับเชียร์ Soul da เข้ามาเกมนี้ก็คือเกมสุดคูณเพลินๆนะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบความสามารถด้านปัญญานะคะของสมาชิกทุกคนเลยนะคะ
ต้องไปรบกวนคุณเขาถึงเวิร์กพอยต์เลยเหรอครับผม
ไม่ใช่
การทดสอบปัญญา
ด้านสมองเพราะว่านี่เป็นเกมที่ใช้สมองมากที่สุดในรายการของเราตั้งแต่เคยเล่นมา
อ๋อนะอ๋อ โอ้โหผมยิงมุกเวิร์กพอยต์ไปทุกคน
ไม่
เงียบเลยไม่มีใครตอบโต้
เงียบ
คุณนอนก่อนไหมครับ ผมว่าคุณนอนไปนอนกับผมว่า คุณง่วงนะครับ
นะคะแต่ว่ากติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ท่องสูตรคูณทีละพยางค์นะคะไล่มาเป็นวงกลมแบบนี้ถ้าสมาชิกวงไหนท่องผิดก่อนออกทั้งวงนะจ๊ะ
ผมขอร้องต้องมีสมาธินะครับเกมนี้เราจะหลุดไม่ได้เลยนะครับเราข้างหลังนะฮะ
เราจะหลุดทั้งวงนะคะ
ข้างหลังด้วยนะฮะ
แล้วก็ให้น้องๆทายเข้ามาว่าวงไหนจะอยู่ได้นานที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป
โอเค โอเคและผู้ที่ได้รับเกียรติเป็นคนเริ่มคนแรกนะฮะถือว่าง่ายที่สุดของเรานะครับก็ต้องเป็นคนที่มาทางนักมวย นักกีฬาทางมวยทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เราจะท่องสูตรคูณแม่อะไรอ่ะ เอาสูตรคูณอะไร
เริ่มที่แม่สี่
เราเห็นคุณซ้อมแม่สองกันเราไม่ให้เล่นค่ะ
นะฮะ
นะคะเราให้เริ่มแม่
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะฮะ
นะคะย้ำว่าทีละพยางค์นะห้ามรวบพยางค์กันนะ ไม่ได้ค่ะ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับผมเริ่มที่คุณคนแรกนะครับ
จริงเหรอได้เหรอ
ไมค์ส่งไมค์ไปก่อนนะฮะส่งไมค์ไป
เราวนไปทางไหนดีพี่จะวนมาวนไปข้างหลังแล้วกันเนาะ
นะ ได้ วนไปข้างหลังไป
วนไปด้านขวาแล้วกันนะคะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
แม่สี่
แม่สี่ครับแม่สี่ครับพร้อมแล้ว1 2 3
เริ่ม
4 1 4
4
8
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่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  แกก่อนสิวนมานี่แล้วแกค่อยไปนี่แล้วสุดทางนู่น
เป็นวงกลมเป็นวงกลม
แล้วที่สำคัญคือพัฒนาการทางด้านสมองเราควรจะเยอะกว่านี้หน่อยคุณช้ามากเลยแต่ละคน 4 1 4 4ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเลย
ดูแบบคิดนานอ่ะ
ไม่ทัน
ตั้งแต่พี่
ไม่เป็นไรไม่ต้องไมค์ก็ได้พูดดังๆไมค์เรากระจายอยู่ทุกที่ไมค์เรากระจายอยู่ทุกที่เดี๋ยวผมช่วยจับเอง คนดูจะเห็น acting และ action ของเราว่าเราผิดหรือถูก
อืม
พร้อมนะครับหนึ่ง อ่ะคุณเหมือนเดิมคุณเหมือนเดิมแม่สี่ครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
สี่
หนึ่ง
สี่
สี่สอง โอ้โห
ไม่หนุกเลยอ่ะ
โอ้คุณนี่มันถามมากเลยอ่ะเอาอย่างงี้ คือเขายังเขาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้งงตัวเลขเขางงลำดับการนั่งเอาอย่างนี้คุณเปลี่ยนที่นั่งกันคุณมานั่งนี่คุณมานั่งนี่คุณมานั่งนี่ถ้าคุณอยากก่อนเขาคุณนั่งนี่อยากนั่งนี่
ใช่ เอาใหม่ดีๆดีๆนะคะ
เข้าใจยัง อันนี้ผมว่าคุณเข้าใจแล้วแต่เขานั่นแหละยังไม่เข้าใจ
นะ อันนี้ โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาไปอีกทีรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายพอแล้วหนึ่งสองสามแล้วครับ
อ่ะด้านนี้ค่ะ
สี่
นั่น
นั่นไง
เอาเป็นว่าแพ้ไปนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะ
เผื่อนี่ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยยังไม่พูดอะไรเลยโอ้
เราตัดสี่คนนี้ไป
อยากเล่นด้วย
ลมเสียอยากเล่นด้วย ไม่ได้รับผิดชอบร่วมกันนะวงนี้นะครับ
ใช่อ่ะเราตัดสี่คนนี้ไปนะคะ
เหลือสองวงแล้ว
เหลือสองวงแค่นี้นะ6 คนนี้นะคะ
Soul da Good Morning อ่ะ
โอเคอ่ะเริ่มที่ใครดี
ฮะ
เริ่มที่ใครดี
นี่เริ่
แม่ไหนครับ
มต่อเลย
แม่ไหนแม่
ฮะ
แม่อะไรดี
แม่เจ็ด
โอ้โหย่า
เอาลองดู
เอายังครับ
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
เอาเลย
7 1
7
4 อ๋อ
7
ออกไม่ได้แล้ว
3
1 7 4
2
7 5 3
10
ช้าช้า
5
ช้าเริ่มช้า
6 4 10
2
4 10 9
7
เดี๋ยว
เป็นแฟนก่อน
แปดไปไหนแปดไปไหน แปดไปไหน
เอาเป็นว่าโซดา
อ๋อผมรู้แล้ว
ทำไม
ที่เขาไม่เอาแปดเพราะตอนนี้แปดไปล้างอยู่แปดไปล้างเพราะว่าแปดเปื้อนแปดไปล้างแปดไปล้างอยู่แปดไม่มา
นั่งที่ค่ะ
อ๋อนะไม่ผ่าน
ทีวี
เอาเป็นว่าโซดาแพ้ไป
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
เหลือวงสุดท้ายแล้วนั่นคือ
ดวลกันในวง
เฮ้ยได้เหรอเอาเหรอ
เอาไม่เอาเหรอ
เอาแค่นี้ชนะแล้ว
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งในวงเขาอ่ะ
อ่ะลอง
ลองดูระหว่างรอสายผู้โชคดีนะครับมาเลยมาเลย
อ่ะ Good Morning แต่ว่าตอนนี้ Good Morning ชนะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่พิมพ์
ใช่ใช่
S เว้นวรรค2เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามารับสายกัน
แม่เก้า
เย่
โอ้โห
เอาเลยครับ
9
เอาเริ่มเลยหนึ่งสองเดี๋ยว
9
เขาขอด้วย
เขาอยากเล่นด้วย
ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้เลย ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย นี่ตอนนี้มีแค่หนึ่งสองสามสี่โอเคพร้อมหนึ่งแม่เก้านะครับหนึ่งสองสามเริ่มพูดเลย
3-4 คน
9 1
9 9
2
10 8 9
3
20 7
9
4 3 10
9
ไม่เอาเดี๋ยว วงนี้มีปัญหาทั้งวงจริงๆ94 30 30อะไร
9 ยังอยู่กับ94เท่าไหร่
39 94อ่ะ94เท่าไหร่
94
30
36
ใช่ป่ะ
ถูกแล้ว เอาเป็นว่าไง Good Morning ก็ชนะไปนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาครบถ้วนมากเลยนะคะวันนี้
เก่งมาก
ครับ
และผู้โชคดีนะครับที่เรียกว่าเชียร์พวกเขามาไม่น่าเชื่อนะผมว่า
ทำไมอ่ะ
วงเขาดูเหมือนแบบ เบี้ยน้อยหอยน้อยไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยตอบโต้อะไรกับใครนะแต่ว่าเขาถือว่าเป็นคนแบบมีสมาธิมาก
แต่เขาบอกนะคนที่พูดน้อยจะสติปัญญาดีไงแต่พี่พูดเยอะไง
ว้า มีสองรอบแล้วนะ นี่ถ้าไม่ได้รักนี่โดนชาร์จแล้วจริงจริงนะฮะ
ลาเล่นรักเลยจริงอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวรับสายผู้โชคดีดีกว่าเพราะว่าผู้โชคดีของเรานะครับจะได้มีโอกาสเลือกแผ่นป้ายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อน
ได้ ค่ะ
แผ่นป้ายของผมเนี่ยมีตัวเลขคุณต้องช่วยเขาเลือกหน่อยเมื่อกี้เนี่ยเขาเลือกเลข8กับเลข6ไปแล้ว วงเราชอบเลขอะไร
มาต้องคุณชอบเลข
วงคุณไม่มี วงคุณไม่มีสิทธิ์หรอกครับ
เลขสี่
คุณไม่ต้องมาพูดชอบเลขอะไรเดี๋ยวพอต้องดู
เรา Good Morning นะ
เอาอะไรฮะ
เลขสี่ครับ
คุณชอบเลข4คุณชอบเลขอะไรครับ
มีอะไรเหลือบ้างนะครับ
มาก็เนี่ยเหลือ1
ขออีกที
2 3 4เอาไปแล้วเหลือ 5เอา1
หนึ่ง เอาเจ็ด
เอา7แล้วกันอ่ะมา
เจ็ด
อ่ะ
ท็อป
แล้ว
เปิดดูแต่ว่าเราจะให้น้องเลือกนะคะว่าจะเชื่อใครเพราะฉะนั้นรับสายกันก่อนเลยสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะโอ้ยเสียงสดใสมากชื่ออะไรคะ
ใหม่ค่ะ
ไม่โทรมาจากที่ไหน
ฉะเชิงเทราค่ะ
ชาเชิงเทรานะคะ
ฉะเชิงเทราไง
เราพูดไม่ชัดเลยอ่ะใหม่มีอะไรจะทักทายพี่ๆเขาไหมเอ่ย
โห
โห
พี่หนูไม่ได้จะสารภาพหนูเพิ่งมาดูอ่ะ
แล้วแกทายอะไร
หนูเพิ่งมาดูแล้วหนูก็กดโหวตไปอ่ะหนูไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะ
อ๋อคือฟังอ๋อเขามีให้โหวตก็โหวตไปเรื่อยไม่ได้ฟังนะแม่ เดี๋ยวเราย้อนใหม่นะฮะวันนี้เรามีโอกาสต้อนรับสามวงจากค่ายสนามหลวง
ขอบคุณครับ
อันนี้ทันไหมทันไหมทันเรื่องนี้ทันไหมไม่ทันใช่ไหม
ก็คือหนูมาถึงบ้านก็เกือบ 6 โมงแล้วอะค่ะเพิ่งกลับมาถึงบ้านเรียนเลิกเย็น
ต้องขอบคุณ
นะฮะ
โอ้สั่งมาติดตาม
โอ้ยขอบคุณ
ต้องขอบคุณ
ไง
มากเลยครับ
ที่มาว่าเปิดช่องเราปุ๊บเลยนะครับ
ใช่นะคะ
อยู่กับสามวงของเรานะครับ Soul da นะฮะตรงกลางเป็น
ค่ะ
Good Morning นะครับแล้วก็รวมถึง The Bottom Blues ด้วยนะครับผู้ที่มีความรู้ด้านตัวเลขอาจจะทักษะน้อยนิดนึง
ใช่แล้ว น้อยหน่อย
ครับ
นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเชียร์Good Morning เข้ามาถูกต้องนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะโอเคถ้า
มาเลือกกันดีกว่า
งั้นเปิดดีกว่านะครับมีแผ่นป้ายจากเจเล่บิวตี้นะครับเหลือ1 2 3 4 5 7 และ 9เอาเลขไหนดี
พี่แจ็คเลือกเบอร์อะไร
อะไรนะ
พี่แจ็คชอบเลขอะไร
พี่ชอบ กินนี่ที่เป็นวิตามินซีนะวิตามินซีก็มีหมายเลข2กับหมายเลข4เอาอะไรเอาอะไร คอลลาเจนนะเอา2หรือ
เดี๋ยวตามเลยเอาเลข7
อ้าว แล้วลองถามพี่ทำไม
เกลียดพี่หรือเปล่าคะ
เปล่าพี่เปล่าหนูเล่นมุกไง
ทำพี่อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
สมมติเราทุกคนขำ
หนูเห็นพี่
นี่
นะ
เป็นคนฮาฮาหนูก็เลยฮาบ้าง
มาช้าแล้วยังตลกด้วยนะ
น่ารักมากอ่ะมาเปิดกัน
หมายเลข 7ครับได้แก่
เย้
นี่กล่องหมายเลข4นะฮะอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เลยข้างล่างนี่สีทอง
อ๋อนี่กล่องใหญ่เลยกล่องใหญ่เลยเดี๋ยวรอลุ้นคุณยกให้มันหนักหน่อยดิ นะเดี๋ยวรอลุ้นที่บ้านนะ อ่ะหมุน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 ใครหมุนดี
โอเคมา
อันนี้เอาจริงๆเลยนะ พี่แจ๊คหมุน
พี่จัดให้ดีกว่าสนองน้องของสนองมุกของน้องหน่อย
พี่เอาให้ได้นะ
ไม่ได้อ่ะ โอ
เป็นไง
ไม่ได้เลย
้
เป็นไงเป็นไงมีอะไรจะพูดกับพี่ไหมมีอะไรจะพูดกับพี่ไหม
อด
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ เกลียดกันไปเลยนะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเล่นกันใหม่นะ
เอาไม่เป็นไร ใช่เราลุ้นของรางวัลที่บ้านนะคะว่าจะเป็นอะไรนะ
ยังให้ลุ้นยังให้ลุ้นยังให้ลุ้นกันอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
ถามว่าทุกครั้งที่เราหมุนไม่ได้เราเสียใจเหมือนกันนะ
ย เราเสียใจเหมือนมีใครเอามีดมาแทงเรานมเรา
เราเสียใจครับโอกาส ใช่ครับผม
แต่เราก็พยายามจะ
โหดมาก
ทำไมอ่ะ
น้องยังไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงร้องว่าโอ้นะ
หนูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวตอนเบรกเราจะอธิบายให้พี่ชาฟังนะครับผม
โอเคค่ะ
ช่วงหน้าเราจะเล่นเกมกันอีกนะครับพิมพ์ S วรรคหนึ่งเชียร์ The Bottom Blues คุณมีโอกาสอีกเกมนะครับและ S มา2นะครับเชียร์ Good Morning และ S มา3เชียร์ Soda นะครับส่งที่ 8787 เหมือนเดิมนะคร
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปดู1
ับ นี่
MV จากจุ๋ยจุ๋ยกันดีกว่าค่ะ
คอเอ๋ยคอคนครับเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมกัน โอกาสแก้ตัวมี